สงกรานต์นี้เซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอทรายทำนายไพ่ยิปซีอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะชวนเพื่อนๆมา pick a card นะคะ สั้นๆนะคะ สงกรานต์เซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆของเรานะคะ อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ มีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองด้วยกันกองที่1นะคะ กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ลองตั้งจิตอธิษฐานเลือกดีๆนะคะ ว่าอยากให้มีเซอร์ไพรส์อะไรเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เกิดขึ้นกับคุณโอเค เดี๋ยวเรามาดูกองที่ 1 กันเลยจ้ะ4ไม้เท้า 1 ดาบ แล้วก็ Justice เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนที่โสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นพบเจอคนที่ถูกใจได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีโอกาสพัฒนามั่นหมายแต่งงานนะคะสำหรับคนที่มี คนคุยหรือว่าเป็นคู่แฟนสามีภรรยานะคะ คนที่เป็นแฟนก็มีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตด้วยกัน ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์หรืออาจจะได้จดทะเบียนสมรสกันด้วยก็ได้นะคะ ส่วนคนที่คุยอยู่นะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ มีการพัฒนา มีการพูดคุยนะคะ มีการตกลงกันให้ชัดเจนนะคะ ว่าอยากจะอยู่ในสถานะของคนรักแล้วนะคะ มีโอกาสได้ สมหวังนะคะ เรื่องความรักแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1จ้า คนที่เลือกกองที่2นะคะ คนที่เลือกกองที่2ค่ะ เซอร์ไพรส์ของคุณในสงกรานต์เกี่ยวกับเรื่องเงินทองล้วนๆเลยนะคะ10เหรียญ Wheel of Fortune 9เหรียญนะคะ ใครที่อยากจะลองเสี่ยงโชคช่วงสงกรานต์นะคะ เสี่ยงได้เลยนะ คนที่เลือกกองที่2มีโอกาสได้โชคใหญ่นะคะ โชคใหญ่หล่นทับนะคะ สงกรานต์คุณอาจจะได้โชคจากครอบครัวนะคะ อาจจะได้เงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เงินไหลมาเทมานะช่วงสงกรานต์นะคะ เพราะฉะนั้นเซอร์ไพรส์ของคนที่เลือกกองที่2นะก็คือเรื่องเงินนะคะ หรือบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้ซื้อที่ดินบ้านรถนะคะ ขยับขยายช่วงสงกรานต์เนี้ยนะคะ ที่เราไปกู้ไว้ยื่นกู้ยื่นสัญญาอะไรไว้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ผ่านในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ หรือว่าหลังสงกรานต์นิดหน่อยก็ได้นะคะ แต่เราจะรู้เรื่องราวในช่วงนี้นะคะ ก็ขอบอกเลยนะ คนที่เลือกกองนี้เรื่องทรัพย์สมบัติเงินทองโชคนะคะกำลังหล่นทับนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 ค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 ขอบอกเลยว่ามีหลากหลายเรื่องราวมากๆนะคะ The Lover 1 ไม้เท้า The Chariot มีโอกาสที่จะ ได้เจอความรักนะคะ ได้เจอความรักแท้นะคะ ในช่วงสงกรานต์นะคะสำหรับคนที่มีเป้าหมายที่เกี่ยวกับการโยกย้ายงานนะคะ มีโอกาสได้โยกย้ายงานหรือมีโอกาสได้รับข่าวที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ได้เดินทาง เกี่ยวกับการทำงานนะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับ เรื่องเงินนะคะ มีโอกาสเดินทางเกี่ยวกับการทำงานนะคะ รวมถึงการทำงานนี้นะคะ ก็จะเป็นงานที่คุณรักด้วยนะคะ เป็นงานที่คุณรักหรือว่าเป็นงานที่คุณเนี่ยถูกใจนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่3เนี่ยมีอยู่2เรื่องราวด้วยกันก็คือเรื่องของความรักที่อาจจะเจอรักแท้ แล้วก็เรื่องของการอาจจะได้เริ่มต้นดีๆ เกี่ยวกับการทำงานหรือการได้โยกย้ายงานใหม่ก็ได้นะคะ อาจารย์ก็ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเลือกกองที่1กองที่2หรือว่ากองที่3นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ รับมหาโชคสงกรานต์ของเราด้วยค่ะ